สวัสดีค่ะขณะนี้เราก็ยังเดินทางกันอยู่นะคะขับรถจะไปโอเลสุนขณะนี้เราขับผ่านแม่น้ำลำทานจอดแวะพักยื้เส้นยื้สายแล้วก็ชมความสวยงามของธรรมชาติอ๋อวิดีโอนี้ไม่ยาวนะคะแค่ประมาณ1น,นาทีครึ่งหลังจากนั้นเรียนภาษาร์าเวย์ต่อเลยค่ะ ขณะนี้ก็พักอยู่เป็นสะพานนะคะสามารถที่จะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้บางคนอาจจะนึกไม่ออกอ๋อนอร์เวย์เป็นแบบนี้นี่เองข้างทางก็จะมีน้ำลำธารตลอดทางเลยค่ะถ้าตรงไหนที่แวะพักได้ก็แวะนะคะยื่นียงยืนสาย ธรรมชาติสวยงามค่ะอากาศสดชื่นจะดีมากเลยที่ฝนไม่ตกทำให้เราเนี่ยเดินชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆถ่ายวิดีโอสวยๆได้ค่ะเรียนภาษานาเวย์กันต่อเลยค่ะเอลวาอาร์ r อนอร์เก Elva er i Norge. Elva er i Norge. Det er på landet. De er på landet. De er på landet.

อากาศสดชื่นเดออาร์นส์น์ไ s ่นู้เอ็กซ์อสไม่ใช e นู้เอ็กซ์อสไม่ใช่นู้เอ็กซ o s สแทบจะไม่มีไอเสียเลยเย่เซร์ I, Jeg ser ingen fisker. Jeg ser ingen fisker. Jeg ser ingen fisker. Det er snø på fjellene. Det er snø på fjellene. Bon Ikke all snøen smelter. Ikke all snøen smelter. Ikke all snøen smelter. Naturen er veldig Vakker. Naturen er veldig vakker. Naturen er veldig vakker. Vi må ta vare på naturen. Vi må ta vare på naturen. ีม่วาะรเราต้องดูแลธรรมชาติ